สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นำคลิปการติดตามช้างป่าทองผาภูมิครับในพื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมิ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาจะเกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับก็เข้ามาในพื้นที่สวนป่าทองผาภูมิครับมาคนเดียวครับก็พบร่องรอยไหมเอี่ยมนะครับเป็นร่องรอยของช้างป่า น่าจะเพิ่งออกไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่ายังมี กลิ่นตัวกลิ่นสาบอยู่นะครับแล้วก็มีร่องรอยการขี้ใหม่ๆสดๆอยู่นะครับนี่ครับ แมงวันยังตอมยังเขียวอยู่นะครับ กลิ่นสาบกลิ่นตัวยังอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่หลายตัวนะครับ หากินอยู่บริเวณนี้นะครับก็เป็นแปลงปลูกสร้างสวนป่านะครับแปลงไม้แดงนะครับที่ติดกับ พุปูราชินีนะครับลงไปด้านล่างที่ตรงข้ามกับหน้ารถผมก็จะเป็นพุปูราชินีนะครับ ก็คาดว่าช้างนะครับอาจจะออกมาหากินช่วงประมาณสัก บ่ายสามบ่ายสี่นะครับบริเวณนี้นะครับไม่มีคนมาติดตามดูนะครับนี่ก็ร่องรอยการเดินเข้าเดินออกนะครับบริเวณพุปูราชินีนะครับมีร่องรอยเท้า เต็มไปหมดนะครับรอยเล็กรอยใหญ่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีหลายตัวนะครับ ก็ฝั่งขวามือก็เป็นนี่ครับพุปูราชินีนะครับ นี่กลายเป็นซ้ายมือแล้วนะครับตรงข้ามกับแปลงยางพารานะครับ ก็คาดว่าช้างน่าจะ เข้าไปหลบพักนะครับ ในพุปูราชินีในช่วงของ สายๆวันที่ยี่สิบนะครับก็ตอนเย็นก็ออกมาหากินหญ้ากินไผ่บริเวณนี้นะครับ ก็พยายามฟังเสียงอยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ก็คาดว่าช้างน่าจะออกมาหากินช่วง บ่ายๆแล้วก็เดินทางเข้าไปในป่าลึกด้านในนะครับ บริเวณใจกลางของพุปูราชินีนะครับ ก็ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงนะครับนี่ก็เป็นรอยใหม่เลยครับ รอยรถสวนป่าผ่านไปก็ มีร่องรอยเหยียบ ล้อรถนะครับ ซึ่งผมก็มาก็จอดดูนะครับเป็นร่องรอยใหม่นะครับเป็นรอยหลายตัวมั้งครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ รอยขี้โคลนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงยางพาราของชาวบ้านนะครับที่ติดกับบ่อน้ำลุงบานนะครับก็มีร่องรอย การเล่นขี้เลนขี้โคลนนะครับ คงเป็นช่วง ของคืนวันที่สิบเก้าครับสิบเก้าน่าจะเข้ามาแล้วก็มาเล่นโคลนตรงนี้นะครับ นี่หักต้นยางพารานะครับเป็นร่องรอยใหม่นะครับ มันสำปะหลังที่อยู่ตรงข้ามนั้นก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณห้าไร่นี้ก็โดนช้าง เข้ามากินทำลายเมื่อคืนวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่ก็น่าคาดว่าน่าจะหมดนะครับ นี่ครับร่องรอย เต็มไปหมดนะครับหักต้นยางด้วยนะครับ หักต้นยางขวางทางของถนนเลยนะครับ มีหลายตัวครับรอยเล็กรอยใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นชุดไหนกันแน่นะครับเพราะว่าเข้ามาก็ มีแต่ร่องรอยนะครับ ช่วงเย็นวันที่สิบเก้าท่านผอ.ปฐมก็มาติดตามดูครับแต่ไม่เจอนะครับ ก็เลยกลับไปครับไปพักนะครับก็ไม่เจอช้างจนค่ำพอดีนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เป็นภาพของเช้าวันที่ยี่สิบวันนี้นะครับที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ครับที่ออกมาติดตามนะครับ ก็ มาพบร่องรอยใหม่เลยนะครับบริเวณ เส้นทางนะครับ แปลงปลูกป่านะ ใกล้ๆกับผู้ปูราชินีนะครับก็คงคาดว่าช้างน่าจะไปหากินช่วงคืนวันที่ยี่สิบนะครับ
รอยช้างในเช้าวันที่
ก็เดินเข้ามาช่วงเช้ามืดนะครับประมาณสัก
เสาร์
ห้าตีห้านะครับเพราะว่าผมออกจากบ้านก็ประมาณหกโมงเย็นนะหกโมงเช้านะครับมาถึงโซนนี้ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็มีร่องรอยช้างใหม่อยู่นะครับ ก็ลองเดาดูนะเพราะว่าไปช่วงเย็นทีไรก็ช้างก็ เก็บตัวนะครับ พยายามไม่ส่งเสียงดังนะครับอาจจะออกมามืด ไม่ทันการนะก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับว่าอยู่ใกล้บ้านก็ออกมาช่วงเช้าเลยนะครับ ออกจากบ้านหกโมงเช้านะครับก็มาถึงจุดนี้ก็ เกือบเจ็ดโมงก็มีร่องรอยใหม่ๆอยู่นะครับ ก็คาดว่าช้างน่าจะหากินบริเวณแปลงปลูกป่ากินหญ้ากินไผ่บริเวณที่ โล่งๆตรงนี้แล้วก็เดินตามถนนนะครับมีร่องรอยเยอะนะครับ ก็พยายามฟังเสียงอยู่นะครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นี่ครับเส้นทาง ฝนตกลงมาช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำไปหมดนะครับ ขี้ดินขี้เลนเต็มไปหมดนะครับ ต้องใช้รถสองเพลาเท่านั้นที่จะเข้าพื้นที่ได้นะครับ แปลงปลูกป่าของสวนป่าก็กำลังกำจัดวัชพืชพอดีนะครับก็ทำให้โล่งโปร่งอยู่นะครับ ช้างก็ หากินหญ้าบริเวณที่เป็นป่าไผ่ ป่าปลูกของแปลงไม้แดงนะครับ แปลงไม้แดงแปลงฝั่งขวามือนี้ก็จะติดยาวไปถึง ปูราชินีเลยครับผู้ปูราชินีนะครับที่มีพื้นที่รวมกันประมาณสักหกร้อยกว่าไร่นะครับ ก็คาดว่าช้างน่าจะหากินแล้วก็ ขยับเข้ามานะครับอาศัย ในบริเวณของผู้ปูราชินี สำหรับ ในการหลับนอนช่วงของกลางวันวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ครับ นี่ครับเต็มไปหมดครับตามถนนนี่ครับ ไม่รู้ตัวไหนบ้างครับมีรอยใหญ่รอยเล็กนะครับรอยรุ่นกลางๆก็มีครับ ก็ช้างชุดนี้ก็เข้ามาตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดแล้วนะครับ สิบแปดตุลาคมก็มีคนพบเจอว่า ลงมาที่ชายเขาไปหนองสีนะครับก็มาอยู่สิบเก้าวันหนึ่งนะครับ แล้ววันที่ยี่สิบนี่ผม กลับจากที่ทำงานก็เข้าไปในพื้นที่สวนป่าก็เย็นแล้วนะครับก็ มีแต่เสียงนะครับ พอ ขับรถมาอีกซอยนึงครับบริเวณซอยกลางของผู้ปูราชินีที่เป็นแปลงไม้สักนะครับที่ติดกับผู้ปูราชินีก็ได้ยินเสียงพอดีนะครับ จอดรถฟันไม้ไผ่ก็ได้ยินเสียงคุ้มคามคุ้มคามอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เกือบ ประมาณเกือบเจ็ด โมงเกือบแปดโมงนะครับของเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้ยินเสียงก็ เดินไปดูนะเพราะว่า รถนี่เข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่า มีต้นไผ่ต้นอะไร ช้างหักขวางทางเต็มไปหมดนะครับ ก็เลยเดินย่องไปดูครับก็เจอกลุ่มของโขลงช้างหลายตัวเหมือนกันครับเนี่ยที่มองเห็นนะครับ ก็ยังไม่แน่ชัดว่าตัวไหนนะครับเพราะว่ากระจายกันหากินก็เดินหักไม้ไผ่นะครับ นี่ครับมองไปอ๋อตัวนี้ชัดเจนแล้วครับเห็นนะครับ ตัวใหญ่นี่ครับ เป็นเจ้าหูรูจอมดุนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับจำได้ครับนี่ ก็กำลังตกมันที่ขมับนิดนึงนะครับ ที่ ข้างหลังเจ้าหูรูนี้ก็ มีเจ้างาทองอยู่นะครับ ที่มาเช็ค ดูจากกล้องที่ถ่ายมานะครับ มีเจ้างาทองด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็มีช้างใหญ่ตัวหนึ่งครับ แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นตัวไหนนะครับ เยอะครับที่อยู่คร่าวๆนี้ก็ประมาณสักเกือบสิบกว่าตัวนะครับ เพราะว่า ช้างกระจายกันแล้วก็ รกมากมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้นไผ่ต้นสักนี่บังครับ ลูกไม้บังหมดนะครับ เพราะว่าไม่มีทางรถยนต์ ผมพยายามจ้องเข้าไปก็ห่างช้างประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเมตรนะครับ พยายามซูมดูนะครับ นี่ตัวนี้ก็ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ เห็นช้างใหญ่มีรอยช้างใหญ่หลายตัวนะครับ ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นตัวไหนนะครับ ที่แน่ที่เจอแล้วก็เจ้างาทอง กับเจ้าหูรูนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ หลังเจ้าหูรูก็จะเป็นเจ้างาทองนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็อาจจะมองเห็นงาขาววับๆอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็มีช้างใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสียงที่ตามมาด้านหลังก็อีกเยอะนะครับ ยังมาไม่หมดนะครับ ผมก็ยังเกรงๆอยู่เพราะว่าเข้าไปเดินเข้าไปคนเดียวนะครับ ไม่มีรถนี่ก็พยายามจะ ดูด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าช้างยังมาไม่หมดนะครับ ตรงนี้ก็หลุดจากแปลงไม้สักนี้ก็จะเป็นผู้ปูราชินีแล้วนะครับ ก็ เป็นที่พักของช้างป่านะครับ ที่มาประจำก็ จะไปไปอาศัยหลบพักนอนในช่วงกลางวันนะครับ ก็คาดว่า ช่วง บ่ายวันนี้นะครับ เจ้า หูรูเจ้างาทองกับโขลงนี่ก็น่าจะไปนอนในพุปูนะครับ ก็ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะได้ไปติดตามว่า ตัวไหนกันบ้างครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าป่าค่อนข้างรกนะครับ นี่เจ้าหูรูครับขวามือนะครับ เจ้างาทองนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ตัวใหญ่มากนะครับ ดูยังไม่ชัดเจนว่าเป็นตัวไหนก็เหมือนแวบๆว่าเหมือน คล้ายๆกับ เจ้าจิงคองนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีเพราะว่า ยังไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวก็ บังกอไผ่อยู่นะครับ พยายามจะหาเหลี่ยมหามุม มองให้มันชัดเจนนะครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับนี่ชัดเจนครับ ตัวนี้คือเจ้าจิงคองนะครับ นี่ครับจำหูจำหัวจำงวงได้ครับ โคนงวงใหญ่ ใบหูเล็กนะครับ คอหัว สั้นๆหน่อยแล้วก็ หน้าอกเชิดนะครับงวงใหญ่นะครับ เป็นเจ้าจิงคองครับ ที่เจอชัดๆนี่ก็มีเจ้าจิงคองครับ ช้างใหญ่ เจ้าหูรูจอมดุ เจ้างาทองนะครับ แล้วก็มีเจ้าจอยอยู่ด้วยนะครับ เจ้าจอยก็เห็นแวบๆอยู่นะครับ เมื่อกี้หูแดงๆนะครับ ก็อยู่ หลายตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ที่มองเห็นนี่ก็เป็นช้างใหญ่ช้างรุ่นหมดนะครับ ลูกช้างกับแม่ช้างยังไม่เจอนะครับ อาจจะมีอยู่บ้างบางตัวนะครับ อาจจะอยู่ ด้านหลังที่มาไม่หมดนะครับ เสียงหักไม้ด้านหลังนะครับ ผมก็พยายาม ระวังอยู่นะ เพราะว่าเป็นป่าแล้วก็มองไม่ชัดเจนนะ เพราะว่ามี ช้างเยอะนะครับ กระจายค่อนข้างรกนะ หากินไผ่กินหน่อไม้อยู่นะครับ นี่ก็เดินตามเจ้าหูรูไปนะครับ ชุดเจ้าจิงคองเจ้างานก็เดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับ เข้าไปในพุปูแล้วนะครับ นี่ครับพยายามเดิน ติดตามไปนะครับ ระวังข้างหลังด้วยนะครับ หลังก็มีเสียงหักไม้คมคามคมคามมาอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีหลายตัวนะครับ คงจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ เป็นชุดที่เคยมาสวนป่าประจำนะครับ นำโดยเจ้าหูรูจอมดุ เจ้างาทอง เจ้าจิงคองนะครับ ก็คงต้องติดตามต่อไปว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เห็นชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ